คู่รักกับคู่ชีวิตไม่เหมือนกัน คู่รักคือคนสองคนที่อาจจะไม่จำเป็นต้องมีทัศนคติใกล้กันก็ได้ คนสองคนที่แทบจะไม่จำเป็นที่จะต้องแคร์สายตาใครบางคนเลย คนสองคนที่เอาแค่ความรู้สึกของความรักที่พบด้วยกันเนี่ยแล้วมาใช้ช่วงเวลามาอยู่ในโลกของเราสองคนโดยที่ไม่ต้องมีใครมายุ่ง นี่คือคู่รัก คู่รักไม่จำเป็นต้องมารับผิดชอบชีวิตด้วยกันด้วยซ้ำคู่รักไม่จำเป็นที่จะต้อง official บอกสังคมก็ได้ และคู่รักอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องมีความรักอยู่บนบรรทัดฐานของโลกของความเป็นจริง อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าไม่ถูกต้องอะฮะเนี่ยอันเนี้ยเราเรียกว่าคู่รัก ข้อเสียของคู่รักคือ มันเป็นความสัมพันธ์ที่จะจบเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่มีพันธะผูกพันไม่มีการรับผิดชอบซึ่งกันและกันมีแค่อารมณ์ล้วนๆที่ทำให้คนสองคนอยู่ด้วยกัน สังเกตไหมฮะทุกท่านที่ได้ฟังอยู่ตอนนี้ หากใครมีประสบการณ์แบบนี้คุณจะรู้ทันทีว่าเมื่ออารมณ์ของคนสองคนที่หลงรักกันมันอยู่ มันขับเคลื่อนไปอย่างแรงมากเลยถูกไหมแต่เมื่ออารมณ์เหล่านี้มันไปจากเราแล้วหรือไปจากเขาแล้วเนี่ยทุกคนจะเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างน่าตกใจ เมื่อวานยังรักกันดีอยู่ทำไมวันนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลยสายตา น้ำเสียง energy สีหน้าคำพูดไม่ใช่คนเดิม เพราะอารมณ์นั้นมันไปแล้ว อารมณ์ in love อารมณ์หลงไหล อารมณ์หัวปักหัวปั๊มที่ผมบอกตรงนี้คือให้ระวังนะฮะ บางทีเรารู้สึกเราต้องการจะให้คนแบบรักเราแบบหัวปักหัวปั๊มหลงไหลเราให้ความสนใจเราตลอด มันไม่มีจริงนะ มันจะมีแค่เป็นช่วง แล้วเมื่อมันไปคนคนนั้นเหมือนกับมีอะไรออกจากร่างเขาอะครับ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์แบบคู่รักจึงเป็นความสัมพันธ์ที่ถามว่ามันรู้สึกดีไหมดีมาก รู้สึกเวลาคนสองคนที่ in love กันมันรู้สึกแบบมีพลัง positive ท้องฟ้าสดใส ทุกอย่างสดชื่น ตื่นเต้นหมด แต่มันจะอยู่ไม่นานคราวนี้เรามาดูความสัมพันธ์อีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่าคู่ชีวิต โอ้โห ความสัมพันธ์นี้เงื่อนไขเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นสังคมของเราสังคมของเขาก็ต้องรู้ การรับผิดชอบซึ่งกันและกันต้องมีคำมั่นสัญญาที่คนสองคนมีต่อกันต้องรักษา ญาติผู้ใหญ่ งานการหรืออะไรบางอย่างที่มันเกี่ยวข้องกันหมด มันจะพัวพัน มันจะผูกพัน มันจะทุกอย่างมันจะเกี่ยวข้องกันในทุกๆมิติ นี่คือคู่ชีวิตนะ ในด้านของอารมณ์และความรู้สึกสิ่งที่คู่ชีวิตจะได้คือ เราจะได้คนที่เราไว้เนื้อเชื่อใจ เราจะได้คนที่เป็นทีมเดียวกันที่ยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กันไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรก็ตามไม่ว่าเรามองไปทางขวา เขาจะมองทางซ้าย แล้วคนสองคนจะกลายมีดวงตาสี่ดวงที่ช่วยกันมองชีวิต เราจะมีความปลอดภัย เราจะมีความอุ่นใจ เราจะมีความอบอุ่น และเราจะมีความรักอีกแบบหนึ่งที่มันยั่งยืนครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคนสองคนเป็นคู่ชีวิตกันเรียบร้อยแล้วเนี่ย หน้าที่ของเราคืออะไรเนาะตัวเอง เรามาสร้างความมั่นคงกันดีกว่า เรามามีลูก เรามาสร้างธุรกิจ เรามาสร้างชีวิตที่เราอยู่ในบ้านเดียวกัน แล้วเราจะทำให้ตรงนี้มันแข็งแรงแล้วเดินไปด้วยกัน นี่คือคู่ชีวิตเขาทำกัน คู่รักไม่ต้องทำอย่างนี้ก็ได้ฮะ คู่รักเอาแค่แบบไปเที่ยวกันให้รอดแต่คู่ชีวิตมันเส้นทางมันยาวไกล แล้วเป็นเส้นทางที่มั่นคง เส้นทางที่จะต้องเหนื่อย จะต้องทุ่มเท จะต้องชัดเจน นี่คือคู่ชีวิต ผมจะบอกให้เมื่อเรารู้ความแตกต่างของคู่รักกับคู่ชีวิตแล้ว การที่คนเราจะกระโดดจากคู่รักไปคู่ชีวิตได้ เกิดจากความรู้สึกเดียว ซึ่งความรู้สึกนี้เรียกว่าการชนะใจ